ฉาบฉวยอาจได้แค่เงิน แต่ยั่งยืนได้ทั้งอนาคต ในวงการธุรกิจเครือข่ายคำถามที่หลายคนลืมถามตัวเองคือ เราทำธุรกิจเครือข่ายนี้เพื่ออะไร บางคนอาจเลือกวิ่งตามเงินเร็วๆ หลงไปกับบริษัทที่สร้างกระแสหวือหวา แต่อยู่ได้ไม่นาน เมื่อทุกอย่างพังทลาย ความฝันและความเชื่อมั่นก็พังตามไปด้วย ขณะที่บางคนเลือกจะสร้างอนาคตที่มั่นคง ด้วยบริษัทที่มีมาตรฐาน และยืนหยัดในระยะยาว ซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองเส้นทางนี้ผลลัพธ์ต่างกันชัดเจน 1. บริษัทฉาบฉวย กับดักที่ทำให้คุณต้องเริ่มต้นใหม่ซ้ำๆ หลายบริษัทใช้กลยุทธ์ทางการตลาดที่เน้นกระแสหวือหวาในช่วงแรก ด้วยคำโฆษณาชวนเชื่อเช่น รวยเร็ว ลงทุนต่ำกำไรสูง เพื่อดึงดูดคนที่อยากหาเงินเร็ว แต่ปัญหาที่มักจะตามมาก็คือ ไม่มีระบบที่มั่นคง เมื่อกระแสจบ ธุรกิจนั้นก็จบตาม สินค้าที่ไม่มีคุณภาพ เน้นขายให้เร็ว แต่ขาดการพัฒนาคุณค่าในระยะยาว ขาดความโปร่งใส รายได้ที่เกิดขึ้นมักกระจุกตัวอยู่แค่กลุ่มคนเล็กๆ ผลลัพธ์คือ คนทำงานต้องเริ่มต้นใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียทั้งเวลา เงินลงทุน และความน่าเชื่อถือ 2. บริษัทที่ยั่งยืน ทางเลือกของคนมองการไกล ธุรกิจที่มีมาตรฐานและยั่งยืนอาจไม่ได้ทำให้คุณรวยทันที แต่สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ ความมั่นคงในระยะยาว ระบบที่แข็งแรง ช่วยให้คุณสร้างรายได้ต่อเนื่อง สินค้าที่มีคุณภาพจริง สินค้าที่ตอบโจทย์ลูกค้า และสร้างความเชื่อมั่น โอกาสเติบโต บริษัทที่ให้ความสำคัญกับการสนับสนุนและพัฒนาทีมงาน นี่คือทางเลือกของคนที่มองเห็นคุณค่าในระยะยาว มากกว่าแค่ผลประโยชน์เฉพาะหน้า 3. เลือกฉาบฉวยหรือยั่งยืน ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับคุณค่ะ ฉาบฉวยได้เงินเร็วแต่ไม่มั่นคง ไม่มีรากฐาน เมื่อกระแสจบทุกอย่างก็จบ ยั่งยืนสร้างธุรกิจที่มั่นคง แม้จะเริ่มต้นช้ากว่า ผลลัพธ์คือรายได้ที่ต่อเนื่องและอนาคตที่มั่นคง ถามตัวเองให้ชัดค่ะว่า คุณต้องการแค่เงิน หรือคุณต้องการทั้งอนาคต 4. จุดสังเกตบริษัทที่ยั่งยืน หากคุณต้องการสร้างธุรกิจที่ยั่งยืน นี่คือสิ่งที่คุณควรมองหา 1. ระบบธุรกิจที่โปร่งใส รายได้และโครงสร้างต้องตรวจสอบได้ 2. สินค้าที่มีคุณค่าและจับต้องได้ ไม่ใช่แค่สินค้าเกาะกระแส 3. การสนับสนุนทีมงาน มีการพัฒนาศักยภาพและช่วยเหลือทีมงานอย่างจริงจัง 4. เป้าหมายที่ชัดเจนของบริษัท บริษัทต้องมองไกลกว่ากระแส และมุ่งเน้นการสร้างมูลค่าให้สมาชิก ตัวอย่างมีมากมายค่ะ ธุรกิจฉาบฉวยให้แค่เงินในวันนี้ แต่ธุรกิจที่ยั่งยืนให้ทั้งอนาคต อย่าให้คำว่ารวยเร็วมาทำให้คุณหลงทาง เพราะความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากความรวดเร็ว แต่วัดจากความมั่นคงที่คุณสร้างได้ในระยะยาว คุณมีสิทธิ์เลือกเส้นทางเดินในชีวิตอนาคตของตัวเอง และคุณล่ะจะเลือกแบบไหน ฉาบฉวยหรือยั่งยืน